มาดูกันครับวันนี้ BM X1 F48 นะครับ เป็นลูกค้าเก่าที่มาเคยทำเบรกกับที่ร้านนะครับ วันนี้ก็นัดเข้ามาทำโช้คอัพนะครับ เราเคยตรวจสอบและแจ้งลูกค้าไปแล้วว่าเสื่อมสภาพ วันนี้ก็เปลี่ยนโช้คอัพหน้าหลังของ SACHS นะครับ แล้วก็พวกยางกันฝุ่นกันกระแทก แล้วก็เบ้าโช้คต่างๆ หน้าหลังครบไปทั้งเซ็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่เก่ากันครับ ที่เสื่อมสภาพเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นสภาพอะไหล่เก่าที่ถอดออกมานะครับ ก็โช้คอัพเนี่ยจริงๆตอนที่ไปทดลองขับเนี่ยค่อนข้างกระด้างนะครับ และมีเสียงจะเห็นว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างเสื่อมเลย วิ่งใช้งานมาแสนกว่าโลละ พวกยางกันฝุ่นกันกระแทกพวกนี้ก็ฉีกขาดหมดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนไปทั้งชุดเลย ขับไปอีกได้ยาวๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วก็มาทดลองรถให้ลูกค้านะครับ ขับนิ่มๆครับ โช้ค SACHS หน้าหลังครบชุด และอุปกรณ์ควบขับไปยาวๆ หวังว่าลูกค้าชอบครับ ขอบคุณครับ